คุณจุรินทร์เนี่ยจึงจัดหมวดหมู่อภิปรายงบประมาณอย่างตั้งใจแล้วก็เอื้อให้คนดูทางบ้านเข้าใจอย่างง่ายๆอย่างที่ผู้นำฝ่ายค้านคุณชัยธวัชทำไม่ได้คุณชัยธวัชดีแต่ผลิตถ้อยคำสวยหรูนะฮะแต่ไม่ได้เข้าถึงรายละเอียดนะฮะให้ประชาชนเห็นชัดๆ ผู้นำฝ่ายค้านของหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย หนักไปทางการใช้สำนวนโวหาร
อ๋อ
ผมว่าคงจะไปรู้จักหรือว่ามีคุณพิธาเป็นไอดอลหรือเปล่าก็ไม่ทราบ คือคุณพิธาเนี่ยสังเกตดูนะเวลาอภิปรายเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยคำที่บันฟังหรูๆหราๆคำที่แบบแปลกๆคำสวยๆใช่ไหมฮะแต่ว่าเนื้อหาสาระจริงๆเนี่ยถ้าเอาเขาจริงๆเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
ไม่มีอะไร
อืมอืม
เมื่อวานนี้คุณชัยธวัชก็เหมือนกันนะฮะรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลรวมการเฉพาะกิจไม่มีเป้าหมายอะไรนะฮะเป็นการรวมกันเฉพาะกิจเพื่อแบ่งอำนาจกันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้นะฮะ คือ ไม่มีตัวเลขรายละเอียดที่มันชัดๆนะฮะ
ใช่ ใช่
ผิดกับคุณจุรินทร์
เออ
ท่านผู้ชมฮะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับบอกว่างบประมาณฉบับนี้เป็นงบประมาณเป็ดง่อย
บาท
เพราะงบประมาณทั้งหมด
160,000
3.48 ล้านล้านบาทนั้น
ไปบ้าง
รัฐบาลมีเวลาใช้เงิน 5 เดือน
แล้ว ขอวิจารณ์
จากปกติ
ตรงนี้
12 เดือนหรือมีเวลาใช้เงิน 40% และงบลงทุนหัวใจในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
รัฐบาล เป็นสัญ
ก็มีสัดส่วนน้อย
หาเสียง
สุดท้ายงบประมาณนี้จึงเป็นงบประมาณเป็ดง่อย
คำถาม
นะครับ
สองข้อ
นายก
หนึ่ง
ตีปี๊บกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ขณะเดียวกันงบประมาณแผ่นดิน
ทำยังไง เอาเงินมาจากไหน
ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ไง
เพราะจะมีผลต่อ GDP
สนเดี๋ยวบอก เป๋าตัง
18% แล้วถ้างบประมาณแผ่นดินกลายเป็นเป็ดง่อย
เดี๋ยวบอกว่า
นะครับ และที่สำคัญหลังนายก
มารับ
สั่งรื้องบไป
บอกไม่
มอบนโยบาย5ข้อให้ทำงบประมาณใหม่
เงินมาจาก
พอมาวันนี้ไม่มีอะไรใหม่
หนึ่ง
นะครับ
งบ
แล้วคุณจุรินทร์
เปล่าครับ
ก็
ถ้างบดินผม
บอกว่าหลายเรื่องแย่กว่าเดิม
โครงการนี้ใช้ 5ก่อนพ้น
แล้วก็ชี้แจงเห็นด้วย นะชี้แจงเห็นชัดๆซึ่งผู้นำฝ่ายค้านคุณชัยธวัชต้องดูเป็นตัวอย่าง
ในที่ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณตอบ
นะฮะอันนี้คือนักการเมืองอาวุโสแล้วนะฮะ
อืม
ประการแรกรัฐบาลยังจัดสรรงบประมาณงบขาดดุลเหมือนเดิม และขาดดุลไปอีกตลอดอายุรัฐบาลครบ4 ปีแน่ๆนะครับ
10,000 บาท
รายได้ของรัฐบาลอยู่ที่
160,000 ล้าน
2.7 ล้านล้านบาทรายได้นะ
ที่กับ บ้างแล้วผมไม่ลงลึก
แต่รายจ่ายอยู่ที่
ขอวิ
3.4 ล้านล้านบาทขาดดุลไป 6.93 แสนล้านบาท ซึ่งจะเป็นเช่นนี้ตลอด 4 ปี
ที่หา
ข้อที่ 2 งบประมาณเพิ่มขึ้น
ถาม
แต่สัดส่วนงบลงทุนน้อยกว่าเดิม
ทำ
สัดส่วนงบลงทุนปี
สองเอาเงิน
66 อยู่ที่
ทำยังไง
41.7 ขณะที่งบลงทุนงบประมาณปี
สน
67 งบลงทุนอยู่ที่
พระ รายประจำปีเป็นกฎหมายที่มีความ
20.6 นะฮะ คือน้อยกว่างบลงทุนสมัยรัฐบาลลุงตู่
บาลเสนอ
ย้ำนะฮะ
ไม่ผ่าน
รัฐบาลลุงตู่งบลงทุน
รัฐบาลก็ต้องรับผิด
21.7 รัฐบาล
ด้วย
คุณเศรษฐา
ไม่ก็ยุบ
20.6 นะครับ ข้อที่ 3 งบกลาง
เชื่อว่า
อันนี้
หน้าที่รัฐบาล
เป็น งบที่
จะต้องระดม
รัฐบาลถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก
กัด
งบกลางดูเหมือนงบประมาณลดลงแต่งบประมาณปี
แล้วเชื่อ
66 นะครับอยู่ที่ 18% แต่ปี 67 อยู่ที่
ประมาณ จะผ่าน หรือวาระ
17.4% แต่เมื่อมองดูลึกลงไปนะ
ว่า เพราะรัฐ
เงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน
มี ข้าง
ตามอำนาจนายก
เสร็จ
แทนที่จะลดกลายเป็นเพิ่ม
300
ส่วนนี้นะฮะในงบปี 66 จัดอยู่ที่
ถ้าเกิดไม่ผ่าน
92,400 ล้านบาทสมัยลุงตู่นะฮะลุงตู่มีอำนาจใช้งบเนี่ย
ตาม
92,400 ล้านบาท
ทานครับว่า
แต่ปีนี้ปี
มีหน้าที่
67 คุณเศรษฐามีอำนาจใช้งบ
ฉบับนี้เป็น
98,500 ล้านบาท งบกลางเพิ่มขึ้นและประการที่ 4 งบประมาณฉบับนี้จากคิดใหญ่ทำเป็นเปลี่ยนเป็นคิดกู้ทำกู้
อืม
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นจัดทำงบประมาณปี 67 เอาไว้แล้ว
ว่างบฉบับ
โดยจะกู้ประมาณ 5.39 แสนล้านบาท
และ เรียนไว้ล่วง
5.39 แสนล้านบาท
ทุนต่อ
แต่รัฐบาลนี้พอเข้ามาจะกู้
รัฐบาล
6.93 แสนล้านบาทกู้เพิ่มขึ้นอีกแสนล้าน
บอกว่าขาดดุลเหมือนเดิมเพราะว่า
นะ ที่เคยวิจารณ์รัฐบาลลุงตู่ว่าเป็นรัฐบาลนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนนี้ตัวเองเป็นอะไรฮะ
2.78 ล้าน 48 ล้านล้าน
คุณจุรินทร์ก็เลยฝากคำพูดเอาไว้นักกู้
ขาดดุล 600,000
ถุงเท้าสีชมพู
ล้านบาท
ขอถามว่ากู้เพิ่มเป็นแสนล้าน
งบ
ท่านจะเอาไปทำอะไร
อืม
นี่ฮะ คุณจุรินทร์เนี่ยจึงจัดหมวดหมู่อภิปรายงบประมาณ
ลดลง
อย่างตั้งใจ
อันนี้มัน
แล้วก็เอื้อให้คนดูทางบ้านเข้าใจอย่างง่ายๆ
กลางรวม
อย่างที่ผู้นำฝ่ายค้านคุณชัยธวัชทำไม่ได้
18.5%
คุณชัยธวัชดีแต่ผลิตถ้อยคำสวยหรูนะฮะแต่ไม่ได้เข้าถึงรายละเอียดนะฮะให้ประชาชนเห็นชัดๆนี่ประชาชนเห็นชัดๆเลยนะฮะ
ต่อรัฐสภา
แต่ลูกพรรคของคุณชัยธวัชคุณสิริกัญญาเนี่ยโอเคนะ
อภิปรายดีกว่าคุณชัยธวัชนะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
ดีกว่าคุณชัยธวัช
มีตัวเลขตัวอะไรพร้อมเลย
ใช่
มันใช่วิกฤตหรือเปล่านะคะ
นะฮะ เห็นไหมฮะ
เล่มแรกที่เราจะต้องเข้าไปดูนะคะก็คือเล่มขาวคาดม่วงค่ะจะเป็นรายงานภาวะเศรษฐกิจและการคลังนะคะ
อันนี้คือวันแรก เมื่อวานนี้นะฮะ
เราก็พบว่าในรายงาน